ทำความรู้จักโครงการเจาะเลือดที่บ้าน
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนัช พจน์พิศุทธิพงศ์ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ สุการดาสุธรรมคูปนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ในส่วนของที่มาของโครงการนะครับ ก็เกิดจากการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ ตั้งแต่ระลอกแรกนะครับ แล้วก็ กลุ่มของผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานนะครับ ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ หากมารับบริการที่ศูนย์บริการสาธารณสุข หรือแม้แต่ไปโรงพยาบาลเองเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะไปรับเชื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งมีทั้งสำนักอนามัยนะครับ แล้วก็สำนักการแพทย์เนี่ยก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้บริการ เจาะเลือดให้กับผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง
เมื่อเราได้คณะทำงานเรียบร้อยได้แนวทางเรียบร้อยอะค่ะเราก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้แก่ผู้ป่วยที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการกับเราเนาะเมื่อเรามีการประชาสัมพันธ์แล้วเราก็จะมีการ รวบรวมรายชื่อของผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการของทุกๆศูนย์ส่งมายังส่วนกลางค่ะส่วนกลางซึ่งเป็นกองสร้างเสริมสุขภาพจะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดส่งให้กับบริษัทที่ชนะการประกวดในการที่จะลง นัดหมายแล้วก็ลงเจาะเลือดคนไข้ที่บ้านนะคะ
แล้วก็เกณฑ์ในการคัดเข้าโครงการนะครับ ก็คือ เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ป่วยด้วยโรคเรื้อรังที่ สามารถควบคุมอาการได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในโครงการนี้ เราเริ่ม kick off นะครับ ก็คือเริ่มลงไปเจาะเลือดถึงบ้านเลยเนี่ยตั้งแต่ 26 เมษายน ปี 64 นะครับ แล้วก็ต้องมีการรวบรวมผลงาน แล้วก็สรุปรายงานทุกเดือนนะครับ
จุดเด่นของโครงการเจาะเลือดที่บ้าน
ครับ ก็คือข้อดีของโครงการนี้ก็คือ ช่วยทำให้ ผู้ป่วยเองหรือว่าผู้ดูแลนะครับ เช่นญาติเนี่ยเขาก็ได้รับความสะดวกสบาย ไม่ต้องมา เสี่ยง รับเชื้อที่สถานพยาบาลนะครับ ทั้งศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาล แล้วก็ ลดระยะเวลาการรอคอย ลดการใช้เวลาที่จะต้องเสียเวลาเดินทางนะครับ บางทีญาติที่เขาพาคนป่วยมารักษาเนี่ยก็ต้องลางานนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้มากนะครับ
ภาพรวมจากผลลัพธ์ของโครงการที่เกิดขึ้นกับประชาชนในท้องถิ่น
ตั้งแต่ที่เราเริ่มดำเนินโครงการไปเนี่ย 26 เมษายนถึง 15 มิถุนายนนะครับ ก็มีคนที่สามารถเจาะเลือดที่บ้านได้แล้วนะครับ ประมาณ 400 กว่าราย แล้วก็อีก 600 กว่ารายเนี่ยก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ได้ประมาณ 1,000 รายนะครับ แล้วก็ในเดือนต่อๆไปเนี่ยก็ยังมีการส่งแผนอยู่นะครับ ว่าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงของ 500 ถึง 1,000 รายต่อเดือนนะครับ แต่ว่าช่วง ปลายปีนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบก็คือเกิดการระบาดของโควิดเวฟที่ 2 นะครับ แต่เราก็ยังทำโครงการมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเจาะเลือดหลังจากที่สถานการณ์การระบาดดีขึ้นนะครับกทมเราตอนนี้นะครับ มีกองทุนหลักประกันสุขภาพนะครับ ซึ่งอยู่ที่สำนักงานเขตทั้ง 50 เขตนะครับ หากพี่น้องประชาชน อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สามารถเข้าไป ขอใช้เงินจากกองทุนตรงนี้ได้นะครับ ท่านอยู่ในหมู่บ้าน ท่านอยู่ในชุมชน ท่านทำงานอยู่ในสถานประกอบการ ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าหากสามารถรวมตัวกันได้เกิน 5 คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถเขียนขอโครงการเพื่อใช้เงินตรงนี้ได้นะครับ ก็ทำได้ 2 หมวดนะครับ ก็คือทำในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ แล้วก็ป้องกันควบคุมโรคก็ได้นะครับ